ติดตามกันได้แล้วกันนะครับตอนนี้ครับเรามาดูหนึ่งคู่รักนะครับคุณมอสปฏิภาณนะครับแล้วก็แฟนสาวของเขาคุณเกมครับตอนนี้ก็เห็นว่ามีงานรับงานพร้อมกับลูกของเขาเนี่ยเยอะแยะมากมายแล้วเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะไปถามถึงลูกในท้องที่ตอนนี้เนี่ยได้ข่าวว่าเจ็ดเดือนแล้วนะครับคนที่สองครับ
อ่า
นี่เลยครับรับงานเดินแบบพร้อมหน้าพร้อมตากันยกบ้านครับสำหรับครอบครัวปฐวีการนะครับนำทีมโดยคุณพ่อมอสปฏิภาณและคุณแม่เกมดวงพรครับรวมถึงลูกน้อยนะครับน้องโสนรวมไปถึงว่าที่สมาชิกใหม่ของครอบครัวซึ่งตอนนี้คุณแม่เกมครับก็อุ้มท้องทายาทคนที่สองเนี่ยได้เจ็ดเดือนแล้วแล้วก็มีกำหนดผ่าคลอดในเดือนมิถุนายนนี้ครับโดยคุณพ่อเสียงดีก็เตรียมเคลียร์คิวเพื่อดูแลภรรยาในวันคลอดอย่างเต็มที่สำหรับเรื่องเพศของน้องเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่ทราบเลยเอาไว้รอลุ้นตอนคลอดทีเดียวเลยละกันครับ
คือคุณพ่อเขาอยากจะลุ้น
เออ
ก็คงลุ้นใช่ไหม
ครับ
ก็
ก็คือผมผม
คือผม
มีอัลตราซาวด์ค่ะ อัลตราซาวด์ดูคือดูไอ้นี่ปกติเช็คสุขภาพความปกติใช่พัฒนาการ
ดูหัวใจดูอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าบอกหมอว่าอย่าให้เห็น
ใช่
ครับ แล้วก็รอแบบลุ้นแบบ ตอนคลอดก็คือ มาดูว่าจะเป็นน้องผู้ชายหรือน้องผู้หญิง คือผมรู้สึกว่าแบบ คนที่สองเนี่ย จริง ๆ ถ้าคนที่สองเป็นผู้ชายมันก็จะ มันก็จะครบอะครับ ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับ ก็เลยไม่อยาก ไม่อยากดู รอลุ้นดีกว่าครับ ก็ตื่นเต้นดี
คือ ไม่สำคัญละคนสุดท้ายแล้ว
เออ
ยังไงก็สุดท้าย
เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ย
ยังไงก็สุดท้าย
เออทำไมคะพี่แกแบบว่า
พอแล้วค่ะ เลิกอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
ส่วนตัวมีกังวลไหมฮะว่าเดี๋ยวพอน้องออกมาแล้วเดี๋ยวสโหน่เขาจะน้อยใจอะไรอย่างเงี้ย
มีคนบอกเยอะเหมือนกัน แต่ว่าคือดูแล้วน่าจะไม่มาก เพราะว่าเขาดูเขาดูชอบอ่ะเขาเขาเขาดูชอบที่จะมีน้อง ทุกวันนี้ก็แบบคุยกับน้องพูดกับน้องอะไรเงี้ยค่ะ
เออสโหนรักน้องไหมคะ
อืม รักไหมคะ
ค่ะ อยากได้ผู้หญิงผู้ชายคะ ผู้หญิง อ้าวคุณพ่อคะ
<laughs>
เออมีตั้งอะไรนะ
ดีไหม
งั้นสโหนเป็นผู้ชายให้พ่อได้ไหม หนูเป็นผู้ชายได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
รอลุ้นอย่างนี้เวลาเตรียมของเตรียมซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะจะยังไม่ซื้ออะไรเลยหรือ หรือว่าเผื่อไว้ทั้งสองเพศ
ก็อันนี้ ใช่อันนี้ก็จะเป็นปัญหาครับ เรื่องตั้งชื่อเรื่อง เอ่อเรื่องเสื้อผ้าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันต้องคือถ้าเป็นผู้หญิงก็
ก็ใช้ของผู้ชาย
ก็ใช่ใช่ของพี่สาวไปแต่ถ้าผู้ชายก็
เออ
ก็เดี๋ยวต้องใช่ครับ ก็เดี๋ยวค่อยๆว่ากันตรงตรงนั้นครับ
ต่อต้านยาเสพติด
ผมอยากได้ให้มันหนักแน่นกว่านี้นิดนะฮะ
หยุด
สูงอีก
โฆษณาหยุดยาเสพติดหรือว่าสถานีรถไฟเนี่ย
ส่วนข่าวลือนะครับที่ว่าซิทคอมผู้กองเจ้าเสน่ห์น่าจะหลุดผังจากช่อง สาม เปลี่ยนไป on air ทางช่องดิจิตอลทีวีช่องอื่นแทนนั้นนะครับพระเอกของเรื่องอย่างพี่มอสปฏิภาณก็บอกนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยยังไม่ทราบข่าวเลยว่าจริงหรือไม่ครับ
ไม่ได้ข่าวเลยครับตอนนี้ก็ยังยังถ่ายทำยังปกติอยู่ตรงนี้มันก็เป็นเรื่องของช่องนะครับแล้วก็ลูกค้าที่ที่เขาดูแลตรงตรงนี้อยู่ครับถ้าเกิดว่าซีเรียสจริงๆก็คือว่า ไม่ได้ถ่ายทำกันเลยครับอันนี้ซีเรียสนะครับแต่ถ้าเกิดว่าหลุดแล้วหรือว่าอยู่อีกช่องนึงแล้วนะครับผมก็ผมก็ไม่ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของการปรับผังช่องอยู่แล้วครับตรงนี้ก็คงต้องต้องเป็นการตัดสินใจของทางช่อง ก็ใจหายครับเพราะว่าเราเราเกือบเราตอนนี้ปีที่เก้าแล้วนะครับก็จะสิบปีแล้วนะครับก็ให้พ้นสิบไปก่อนแล้วกัน <laughs> ยังไม่ได้ข่าวที่ชัดเจนครับ ครับผม